ถ้าตกสัมภาษณ์ก็จะเตรียมตัวสอบคณะแพทย์ในปีต่อไปค่ะรอบแอดมิชชั่นของปีต่อไปสวัสดีค่ะชื่อเอล่าเบเนพาคาดเบิร์ตนะคะมาจากโรงเรียนดอมสัสโววิทยาค่ะตอนนี้ติดแพทย์มอสยามค่ะกำลังรอสัมภาษณ์อยู่ค่ะถ้าตกสัมภาษณ์ก็จะเตรียมตัวสอบคณะแพทย์ในปีต่อไปค่ะรอบแอดมิชชั่นของปีต่อไป ากเป็นหมอเพราะว่าแต่ก่อนเข้าโรงพยาบาลบ่อยเข้าโรงพยาบาลบ่อยมากแล้วก็เจอกับหมอกับพี่พยาบาลบ่อยจนบางทีก็สนิทกันแล้วก็คุณหมอเขาจะชอบเราโน้นนั่นนี่ให้ฟังค่ะมาเทนสัมภาษณ์วันนี้ก็พี่เขาให้คําถามมาเยอะค่ะแล้วก็ให้เหมือนให้เราเขียนแล้วก็จัดเรียงคําพูดของตัวเองทำให ในสมองแล้วก็จะเลี้ยงได้จริงติดจริงต้อง M S P เนม็ดค่ะ